วันนี้ล่วงปลามงก้อยแกงส้มใส่ออดิบล่วง <laughs>
เอาลง
โอ้เป็นนึ่ง เป็นนึ่งอู้เอ๊ะกล่าวอือไอ้ย่า เป็นไงเป็นไงเลยล่ะอู้ อ่า จานเวนอู้เอ๊ะเตากาอู้เตากา <laughs> เอออ่าทีนี้ใส่น้ำใส่ก่อนครับ ใส่เครื่องแกงครับ เกยจ้องจอนปูนปูน อ่าเติมน้ำครับ แป้งว่านน้ำตาลเกลือ น้ำส้มข้ามเปียกครับ อ่าปรุงแล้วครับใส่ปลาครับ อ่าทีนี้ใส่ออดิบครับผม อ่าครับใส่ต้มเน่า น้ำปลาครับ
ไหนเรื่อง
ฮะ
เสร็จแล้วไหมอ่ะ
นอนเลยไหม <laughs> เออในปลาอยู่ในไปเลยฮะ
ไม่รู้เหมือนเนี่ยตายอยู่ไหน
ปลาปลามุ่งนี่นี่ปืนตองปุ้ง
ปืนตองอ๋อปืนตอง
อ่ากาดด้วย หนังกันลุงเลยนะ
โอ้ย
จานแม่เอ้ยแม่ ไอ้
สักกำก่อน
ตะกำ อืม
ดักมาเลยดิ
<laughs> กล้าจอบนะมันมันให้นะเอออันเตียวกลางๆอยู่ให้จริงเลยมวยปูนเป้นะปูนตองเป้
อืมโอ้ยยาปืนตองเลย
ไอ้ย่า อ่า
<laughs>
<laughs> อ่า เออ วันนี้ครับวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับอ่าวัตถุดิบหลักปลามงจากอ่าลองบีดครับที่กระบี่วันนี้เราอยู่นี่ตรงนี้วันนี้เรามากระบี่
เอาเอานั่ง
เรามีก็มาเรามากระบี่เรามาเอานั่งเอานั่งตึงวันเรียกว่าพอดีเรียกว่าเรามา เรามา meeting กัน meeting
ครับ
เราจ่ายพื้นที่กล้องลองบิดกลับเพราะว่ามันถ้าตั้นเตียงนี่คือมันอยู่หน้าริมหน้าริมาด
จะช่วยมากเลยตรงนี้ครับ
ช่วยนัด
ช่วยนะ
เพราะว่ามันมันส่วนตัวนะตึงกับว่าเกิดตาว่าเนี่ย
ถ้าเคยมี meeting เลยก็
เออไม่นี่มันมันเรียมจริงอะไรตึงไม้ตึงอันนี้ว่าเคยแม่น่ะเด็กเลยมั้ยตึงเราบันเทิงกับบันเทิงมาเลย
ติดต่อ มัน
ตึงเด็กไม่เล่นน้ำเล่นได้ไหม
ได้แต่มันเนี่ยเด็ก
จ้าอย่างจ้าจ้าน้ำเล่นได้
มีเจ้าน้ำเด็กเด็กรวยกันหมด
เล่นใจเล่นใจเล่ได้ไหม
มีหมดเด็กรวยหมดแต่ก็อาหารในหมดมีหมดกับ
เออเม็ดอย่างมด เออ อ่าไม้กับเคยมาเที่ยวนี่ผมบอกเลยว่า
อ่า
อันนี้คือเราไม่ใจแรงว่า
แนะนำแนะนำเลย
เราไม่ใจว่าโอ้ยคือว่าเราอยากให้มาเห็นแต่เราอ่าเราบางทีภาพมันแกไม่เม็ดภาพมันแกเม็ดโผล่ตึงกลางหน้านุกอนุปลานุกอจังงูเม็ด
ไม่ใช่เว้ย นูนูไอ้โกได้จูมด
มันมันกอจังงูเม็ดกอนูกอแมวไม่จ่ายไอ้นูอยู่ปลานู
ไอ้นูไอ้คนนูกับแมวนูอยู่ตรงล่าอะไรไปเนาะ
โอ้ยอันนี้อะไรเออ
ไอ้นี่เอาแกงต้มมาเอา
ไม่ปากแรงมาก เออไม่ปลามันนี่ปลุยเปื่อยแต่ไม่ใช่เลยเออเออ
อีเปื่อยเดี๋ยว อืม
จัด
เรื่องมันเรื่องแบบนี้วะแกงต้มนี่
โอ้ วายเปื่อยนะก็รักแล้ว อย่าลืมนะใกล้มาเที่ยวนะครับไอ้ไอ้
ลองบิด
ลองบีดครับเดี๋ยวผมตุ่มไอ้ไอ้ผมตุ่มหน้าเป็ดไว้เพื่อว่าใกล้ตุ่มเบอร์โต้หรือตุ่มอะไรหน้าเป็ดไว้เพื่อใกล้มาเที่ยว
เคยมาเที่ยว
โอ้ใบนัดยิงใบนัด
ถ้าบอกว่าอยากลงอี
นะ
ไอ้บอกว่ามาจากลงอี ลด
มา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ไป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 
อะ
ยกลงตาเร็ว
ไม่ไม่กันได้เปอร์เซ็นต์คือว่าแกงนี่
โอเค
เออแกงนี่คือตักคน
ว่าว่าห้วยติ้มลงในตา
เออ ไอ้ตักแกงคนว่าผม ไป
กินยำมา เออเอาตำถั่วแดงเนี่ย
ไปเลย อาจารย์ผม
นี่จาน
เออจานยากต้องวัดพูนพูนเลยนะ กินเป็ดได้ไหม
โอ้ใจตัดเลยอะเด่นมึง
สองว่าบุญบุญ
ว้า
ไม่ได้
อ่า
ซองว่าบุญบุญ เออ
คือว่าคนเนี่ยกาวจะไม่ใช่กันไม่ใช่